เต้นดุกดิกดุกดิกก็น่าจะคนนี้ครับ
จริงเหรอ
ครับผม
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้นะตั้งแต่ไทม์ไทยก็เดินออกมานะ พี่ก็เห็น พี่จะบอกว่าโหเขานะ แบบว่า acting มากอะคือแบบว่าฟิตซ้อมเต้นดุกดิกดุกดิกแบบเขาไม่กลัวเราสองคนเลยอะจริงๆ แต่จากที่พี่เคยเจอพี่เป็นแฟน K-OTIC มาก่อน พี่เขา step เทพมากนะไทม์ไทย จริงๆ เพราะฉะนั้นพี่อยากเห็นว่าถ้าสองคนเนี้ยสองกลุ่มเนี้ยเขา fight กันบนเวทีภาพมันจะประมาณไหน อันนี้ไม่มีในสคริปต์มีเพลงไหมคะ ใครอยากดูเขา fight กันคะ คือคือเราว่าเราว่าแค่นายคุยบทนำเราไม่เห็นภาพอ่ะเราอยากเห็นของจริงใครอยากเห็นของจริงส่งเสียงแล้ว
โอ้โหพี่พูดขนาดนี้อ่ะผมลุกมาแล้วอ่ะสวัสดีครับพี่ครับ
เออ คนพี่โทโมะสู้เขาหน่อยค่ะสู้เขา
สวัสดีครับ
อย่างที่ผมบอกนะผมเป็นโปรโมเตอร์ครับ
หน่อย เออ
ผมบอกแล้ว
โทโมะสู้เขา
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาเลยมาเลยมาเลย
ฝ่ายแดงได้แก่โทโมะและฝั่งน้ำเงินไทยเอ๊
ตรงนี้เลย เอา เอาเร็วดุกดิกครับดุกดิกอย่าปล่อยให้มันดุกดิกเหมือนกันเนาะทำให้เนาะ
เออ
โอเคค่ะ
ครับ
เฮ้ยขนลุกอ่ะ เออไม่ทราบว่า Lipta กับริชแมนบอย
เออ
เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากที่ตะกี้ไม่ได้เต้นอะไรออกมา
คัตโตะบอกรู้สึกดีมากที่ไม่ได้ออกมาอยู่ตรงนี้
รู้สึกดีมาก
นะเป็น
ผม ขอครูสอนเต้นไม่ขอรถกลับบ้านเลยครับตอนนี้
เอออันนี้ที่บอกแล้วว่ามันเป็นนอกเหนือนะคะกุมารกระซิบให้เห็นนะคะก็เราก็ได้เห็นกันแบบนี้เป็นบรรยากาศที่รับรองว่าบนเวทีนี้เราจะได้มันและได้สนุกกันแบบนี้แน่นอนนะคะนี่
ขาทำด้วยอะไรอ่ะขาทำด้วยอะไรอ่ะ
เออพี่รอดูอยู่นะคะ รอดูว่าพลังของแต่ละฝ่ายแต่ละสีนะคะไม่ว่าจะเป็นมุมน้ำเงินหรือว่ามุมแดงเองที่แต่ละคนจะงัดเอาพลังแล้วก็ไม้เด็ดของเขามาสู้กันสังเวียนนี้เนี่ยใครจะชนะนะคะ เชื่อว่ากองเชียร์ทุกคนก็รอดูรอดูพวกเขาสู้กันกับศึกครั้งใหญ่หลวงครั้งนี้ก็ไปเจอเจอกันได้เลยเดี๋ยวเราส่งตัวแทนดีกว่าจากมุมน้ำเงินนะคะ ให้ฝากคอนเสิร์ตกับแฟนๆกันหน่อยนะคะ ใครดีไปฟังแก้วแล้วกันลูกเชิญค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา KamiKaze จนตอนนี้นะคะครบรอบหกปีแล้วนะคะพวกเราก็เลยตั้งใจจะจัดคอนเสิร์ตนี้เป็นของขวัญให้กับทุกๆคนนะคะในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะที่ Royal Paragon Hall ค่ะ
ค่ะก็บัตรนะคะมีราคา สองพัน พันห้า พันหนึ่ง ห้าร้อย บัตรฟรี
ไม่มีค่ะแก้ว
บัตรฟรีไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะเออ
ไม่มีแน่นอนไม่มีนะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
จองบัตรได้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ กันยายนนี้นะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลย
ใช่แล้วใครที่ชอบพวกเราแล้วก็เป็นแฟนๆของเรา KamiKaze นะคะก็อย่าลืมใส่เสื้อเฟย์ฟางแก้วนะคะแล้วก็
มาเชียร์ทีมสีน้ำเงิน สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงิน
เออ
ค่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ
รักใครชอบใครไปเชียร์กันได้ในวันนั้นนะคะอ่ะมุมแดงคะให้พี่ๆ Lipta นะคะ ฝากหน่อยค่ะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
ก็ถือเป็นคอนเสิร์ตในฝันของผมอย่างแท้จริงนะครับ ก็อยากจะฝากผู้ใหญ่ด้วยนะครับว่า Lipta ขอเข้าไปทำงานใน KamiKaze ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเขียนเพลงจะเป็นอะไรก็ได้ แต่อย่าให้มายุ่งกับการเต้นก็พอนะครับ
เออ
ก็ ดีใจมากเป็นคอนเสิร์ตที่เรียกว่าพวกเราตื่นเต้นกันมากนะครับ
ค่ะ
ทุกคนเลย แล้วก็เฝ้ารอเรียกว่าวันงานคอนเสิร์ตนี้จัดเต็มแน่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับรีบจองตั๋วกันผมรับรองว่าวันนั้นเซอร์ไพรส์เพียบแน่นอนครับ
นี
อื่ ม
นะคะอ่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่าง KamiKaze และผู้ท้าชิง ซึ่งจริงๆเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีสาวใบเตยอาสยามนะคะ ที่เขาจะมาท้าชิงกับ ทรี ทู วัน ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีน้องๆ Demo Project และหนึ่งศิลปินปริศนาที่น้องหวายบอกเอาไว้ก็ต้องมาติดตามกัน แล้วก็ไปเจอเจอกันได้นะคะ กับคอนเสิร์ตดีๆของเราในครั้งนี้ เอ เอส สาม จี One Two Call Presents KamiKaze เค ไฟว์ Concert นั่นเองนะคะ ในช่วงสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพที่ระลึกของศึกครั้งสำคัญในครั้งนี้ร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญศิลปินทุกๆท่านบนเวทีนะคะ ลุกขึ้นยืนเพื่อถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันหน่อยนะคะ ให้ทีมงานได้เคลียร์เวทีสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็